ก็ค่อนข้างที่จะกังวลตรงนั้นเขาก็เลยมีคำถามพวกนี้ค่ะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าทุกคนได้รับคำถามอย่างนี้หรือเปล่าแล้วก็คือจะเป็นคำถามเกี่ยวกับถามมากดค่อนข้างรู้สึกว่าค่อนข้างกดดันเพราะเพราะว่าอีกคนหนึ่งที่ได้เข้ารอบเนี่ยค่ะก็
ครับ ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าเขาตอบอะไรไป
ครับ
ค่ะ
อ๋อครับคนที่ถามเป็นชาวต่างชาติหรือว่าเป็นคนไทยครับ
คณะกรรมการเป็นผู้ทรงคุณวุฒิจากกพหมดเลยค่ะก็คือเหมือนกับว่าจากหน่วยงานต่างๆก็เป็นคนไทยหมดเลยค่ะ
ครับอ๋อในการคัดเลือกในครั้งนี้นะฮะโอเคครับเดี๋ยวค่อยกลับอีกทีนึงพี่ตุ้ย
ค่ะ ค่ะ
เคล็ดลับแล้วตอนนี้เข้ามาทูเคล็ดลับพิชิตทุนละ
ครับผม
ทุนต่างประเทศไปเยอะละ
ครับ
ทุนในไทย
เคล็ดลับพิชิตทุนนะครับ
ขั้นตอนดีกว่าเอาส่วนใหญ่มหาลัยเขาจะจะต้องทำยังไงกันบ้าง
อ่าขั้นตอน ขั้นตอนส่วนใหญ่มหาลัยเขาจะประกาศรับสมัครนะครับแล้วก็เขาเขาจะเป็นโครงการโครงการออกมานะครับเช่นโครงการความสามารถพิเศษโครงการทุนเรียนดีนะครับโครงการเฉลิมพระเกียรติอะไรเนี้ยเขาก็จะมีมีรายละเอียดบอกให้ว่า
ครับครับ ครับ
น้องที่มีความสามารถทางด้านนี้นะมีเกรดมีเกรด สองจุดห้า ขึ้นไปนะครับหรือว่าจะเอาแบบทุนเรียนดีเลยก็คือ
ครับ
สามจุดห้า ขึ้นไป
ครับ
สามจุดห้า นี่ถือว่าเรียนดีดีมากเลยนะครับสามารถที่จะขอทุนได้ แทบจะทุกอย่าง
ครับ
นะครับเขาจะมีกำหนดคุณสมบัติมาให้เราก็ดูตรงนั้นนะฮะคุณสมบัติเราแล้วก็เรามี portfolio เชื่อว่ามีทุกคนอยู่แล้วนะครับก็เป็นส่วนประกอบที่สำคัญอย่างหนึ่งในการเข้าไปพิชิตทุนนะครับถ้าเกิดเรามีผลงานดีๆอ่าฮะ
ครับ พี่ ขอตัวอย่างสักอันหนึ่ง สักที่หนึ่งสักทุนหนึ่งที่ว่าเฮ้ยต้องเตรียมอย่างนี้ขั้นตอนอย่างนี้เขาจะสัมภาษณ์ถามประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยฮะอาจารย์จากที่ที่ที่ประสบการณ์ที่ไปถามน้องๆมาครับ
อ่า ครับครับก็จะเป็นทุนของทางด้าน ทางด้านการเรียนแฟชั่นก็ได้นะครับ
ครับครับ
มีน้องคนหนึ่งสนใจทางด้านแฟชั่นมากนะครับมีงานที่ไหนเขาก็จะไปไปดูงานอย่างอย่างงานเอ็กโปอย่างเงี้ยฮะเขาจะไปไปถ่ายรูปไปเรียนวิธีการเป็นคอร์สระยะสั้นๆนะครับแล้วก็ส่งผลงานเข้าประกวดโดนทิ้งถังขยะมั่งได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับได้รางวัลชมเชยมั่งเขากลับ
ครับ ครับ
เก็บไว้เป็นแฟ้มเลยนะครับเป็นแฟ้มแล้วก็พอคณะพอมหาลัยเขาประกาศรับเขาแค่ยื่นแฟ้มอันนี้ไปอะฮะไม่จำเป็นต้องเกรด สามจุดห้า หรือเกรด สามจุดแปด แค่เกรดสอง สองนิดๆนะครับคือน้องเขา สนใจทางด้านปฏิบัติเขาก็เลยวิชาการเขาเลยไม่ค่อยเอาเขาเอาแฟ้มอันเดียวนี่ฮะประมาณ ยี่สิบสามสิบ หน้าไม่ต้องหนามากเพราะว่ากรรมการขี้เกียจดูนะครับ <laughs> คัดเอาแต่ที่แบบ
ครับ เกี่ยวข้อง
ครีมทีมของเราไปเสนอกรรมการแค่นั้นนะฮะไม่ไม่ไม่ถึงอาทิตย์ได้แล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ พูดถึงเรื่องนี้พี่ตุ้ย
นะฮะ
คือปกติเนี่ยน้องจะมาถามเรื่อง admission
ครับ
แล้วก็สอบตรง
ครับ
ก่อนหน้านี้สอบตรงคือวิธีการสอบตรงส่วนใหญ่จะมีการดู portfolio ด้วย
ฮะฮะ
นะครับเขาบอกว่าพี่ port ผมเยอะมาก ตั้งแต่อนุบาล ทำโครงการใบประกาศไปทำเอ่ออะไรนะฮะคว่ำกะลาลูกน้ำยุงลาย
อ่าฮะ อ๋
นะครับ
นะฮะ
ปหนึ่งมาเป็นหัวหน้าห้อง
ครับ
มีสะสมมาหมดเลยนะฮะเป็นแฟ้มหนาขนาดนี้ฮะ
ครับ
เขาเอาทั้งหมดไป
อันนั้นไม่จำเป็นนะครับไอ้ลูกน้ำยุงลายหรือว่าไปเดินดัมเมเยอร์อนุบาลเนี่ยไม่ต้องนะฮะเพราะว่ามันคงจะโอ้โหกรรมการโยนทิ้งถังขยะ
อ่าครับครับครับ อ่าแน่นอน
ถ้าส่วนใหญ่แน่นอนเอาที่แบบสุดยอดของเรานะครับ
ครับ อ่าครับ
ที่เราไปฝึกอาชีพหรือว่าฝึกการทำแฟชั่น ฝึกเข้าคอร์สนะครับพวกนี้ฮะ เขาจะเห็นว่าเราสนใจที่จะเรียนจริงๆแล้วก็ที่สำคัญเหมือนของต่างประเทศเหมือนกัน
ครับ
จบไปแล้วเอาไปทำอะไรต้องบอกเขาให้ชัดเจนนะครับถ้าเกิดบอกว่าเกิดไปแล้วอาจจะไปช่วยพ่อช่วยแม่ให้ให้ปลดหนี้อะไรก็อาจจะมีน้ำหนักน้อยหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าจบแล้วเรียนจบแล้วได้ทุนจบแล้วเอาไปช่วยสังคมนะครับในภาพรวมคือภาพใหญ่ช่วยสังคมช่วยชุมชนให้มีคุณภาพดีขึ้นมีมาตรฐานดีขึ้นนั่นแหละฮะคุณมีสิทธิ์ที่จะได้ทุน
ครับ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
อ๋อครับพี่แล้วในการสัมภาษณ์เนี่ยมีคำถามแปลกๆไหมที่ต้องเตรียมตัว
คำถามแปลกๆไม่มี คำถามยอดฮิตคือขาดไม่ได้ก็คือทำไมถึงเรียนคณะนี้แค่นั้นแหละฮะ
อ่าครับ
หาคำตอบดีๆแล้วก็ตีหน้าเศร้าเล่าเรื่องจริงนะครับให้ให้ชนะใจกรรมการแค่นั้นเองนะฮะไม่มีอะไรมาก
<laughs> โอ้เทคนิคพี่ พี่ต้องตีหน้าเศร้าด้วยเหรอ
ก็แบบนะแบบ
อ้อนวอนส่งสายตานะ
อ่าส่งสายตาหน่อย
งั้นต้องไปเรียนการแสดงก่อนไหมเนี่ย
ไม่ต้องฮะก็เราก็ทำบุคลิกให้ดีหน่อยนะเนี่ยนะฮะไม่ไม่ต้องแบบแสดงความแบบมั่นใจเต็มที่อะไรเงี้ย
<laughs> ครับครับ อ๋อครับ
พูดจาแบบอ่าฮะพูดจาแบบสุภาพเรียบร้อยหน่อยนะครับก็เป็น
ให้มันพอดี
อ่าพอดีนะฮะไม่ไม่ต้องเวอร์แบบมั่นใจค่ามั่นใจเต็มที่ละค่าเก่งสุดยอดแล้ว
จำเป็นไหมต้องเอาแบบโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กเปิดจอ present
อ่าไม่จำเป็นฮะเพราะว่าการการ
ครับ
present ทุนพวกนี้เขาเขาดูที่ port อยู่แล้ว
ครับ
อาจารย์เขาจะดูมาก่อนแล้วเขาจะให้ส่งก่อนล่วงหน้า
ครับ
นะครับอาจารย์คือคณะกรรมการเขาไปตรวจอ่าเรียบร้อยอยู่แล้วเขาสงสัยอะไรเขาซักถาม
ครับ
นะครับ
โอ้ครับพี่พี่สุเกียรติครับเสียงมาแล้วยังพี่ อ่าเสียงน่าจะมาแล้วนะพี่
ไม่ไม่ค่อยมาแต่พยายามจะคุยค่อยๆแล้วกัน
อ๋อโอเคครับ ได้ฮะได้ฮะ พี่สุเกียรติกลับมาที่เรื่องนี้ฮะพี่ตุ้ยเรื่องพูดถึงเรื่องเทคนิคไปละเรื่องของการสัมภาษณ์นะฮะในประเทศไปละต่างประเทศอย่างตะกี้ที่เราบอกว่ามันต้องยื่นเรื่องออนไลน์
ครับผม อืม
นะฮะยื่นเรื่องออนไลน์เขาสัมภาษณ์ไม่ออนไลน์หรือเขามีกระบวนการยังไงครับพี่
นี่ฮะเขาแตกต่างในทุนในประเทศกับต่างประเทศคือต่างประเทศนี่เราไม่ต้องให้เขาเห็นหน้านะ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับระบบออนไลน์เพราะว่าสื่อสารไร้พรมแดนแล้วเดี๋ยวนี้ก็เป็นที่ทราบกันดีเพราะฉะนั้นก็ถามว่าเอ๊ะแล้วเขาจะมั่นใจได้ยังไงว่า คุณจะตัวจริงหรือเปล่าเจ๋งจริงหรือเปล่าที่ได้ทุนเขาหลักฐานมันเป็นฟ้องนะครับภาษาอังกฤษถ้าคะแนนไม่ถึง ตัว ไอ เอล ไม่ตามที่เขาระบุมันก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับมันต้องการันตีส่วนการ present นั้นก็สำคัญนะครับเพราะว่าตรงนี้เขาให้ความให้น้ำหนักเยอะมากทีเดียวว่า คนนั้นจะต้องมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมีความหนักแน่นมั่นมั่นคงว่าจะไปเรียนแน่จะกลับมาทำอะไร ถ้าคนไม่มีความหนักแน่นไม่มีความมุ่งมั่นนะครับ ผมเชื่อว่าไปไม่รอดตรงนี้เขาดูออกนะครับมาดูจากข้อเขียนเราก็ประเมินออกว่า
ที่ที่ที่เขาประเมินเขาประเมินจากบทความหรือเรียงความที่เราเขียนไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ต้องมีมีไหมฮะที่แบบว่าสกายมาเห็นหน้าตากันสัมภาษณ์แบบนี้มีไหมฮะ
อ่าก็อาจจะมีในอนาคตจะมีอาจจะถ้าเป็นทุนทางด้านศิลปะอาจจะมีโปรไฟล์ทางด้านนี้เข้าไปนำเสนอด้วยนะ
หรือแคทวอล์กอะไรเงี้ยอ่า ครับครับ
แต่ถ้าเป็นทุนทั่วทั่วไปนะ ก็จะไม่มีฮะแม้แต่ออสเตรเลียเดี๋ยวนี้ซึ่งเพิ่งให้ทุนนักนักเรียนไทยไป เกือบสามสิบทุนนะ
ครับ
ไปเรียนที่ออสเตรเลีย เขาก็ออนไลน์เหมือนกันนะ ก็ไปเรียนกันเยอะแยะไปหมดอิราสมุนรุษนี่ก็ ออนไลน์ชัวร์เลยฮะแต่ที่ผมสังเกตว่าเดี๋ยวนี้จะไม่ใช่ คนได้ทุนจะต้องจุฬาธรรมศาสตร์ผูกขาดเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนต้องบอกว่าผูกขาดจริงๆนะแต่มีทั้งจุฬาธรรมศาสตร์นี่แหละที่ได้ทุนได้เกียรตินิยมได้ทุนเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เทรนเริ่มจะไปมหาลัยต่างๆที่ขอนแก่นแม้แต่รามคำแหง พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ประมาณสิบโมงเสียงเริ่มหายแล้วจะมีด็อกเตอร์คนหนึ่งนะจบมยูออฟฮ่องกงนะปริญญาเอกจบปริญญาโทที่ ยุโรปโดยผ่านทุนของสหภาพยุโรป แล้วก็จบปริญญาโทอีกไปที่ไต้หวันผ่านทุนของรัฐบาลไต้หวัน เป็นคนเดียวน่าจะคนเดียวในประเทศไทยที่ได้ทุนของสามประเทศ
โอ้ ครับ
ผมเป็นคนติดต่อเชิญให้มาวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เจอฮะพรุ่งนี้มาเจอ
พรุ่งนี้เจอฮะ
ครับ
อันนี้ผมบอกว่า เขาเองก็ไม่ใช่มาจากมหาลัยที่เป็นแบรนด์เนมเขาจบรามคำแหงนะครับ แต่ก็ไปได้ถึงระดับใฝ่ฝัน
ครับ
นะครับแล้วก็ได้ทุนเป็นว่าเล่นไม่ไม่น่าเชื่อเพราะฉะนั้นการ
ครับพี่
present ตัวเองครับล้วนๆครับสามใบ ทุนที่ก็ได้มานี่ก็ไม่ต่ำกว่าหกเจ็ดล้านแล้วนะฮะเขาไปเรียนต่างสามประเทศ
ครับพี่เอางี้เวลาใกล้หมดละผมถามพี่สั้นๆในนี้เห็นแววตาหลายคนยังเก่งอยู่ละแล้วน่าจะมีโอกาสเลือกทุนได้หลายประเทศอ่า
ครับผม
ฟันธงหน่อยพี่ถ้าตอนนี้จะเลือกทุนสมมติทุนในอาเซียนหรือเอเชียกับทุนยุโรปเราน่าจะเลือกทุนประเทศไหนที่จะมีโอกาสได้งานมีโอกาสเติบโตมากกว่ากันครับพี่
ถ้าเป็นทุนยุโรปก็อย่างอย่างที่บอกว่าจะเป็นทุนของอังกฤษทุนเชฟนิงก็ดีทุนของประเทศสเปนสวีเดนเขาก็มีทุนต่างหากของเขา แต่ถ้าเป็นทุนที่เป็นภาพรวมของยุโรปสหภาพยุโรปนั้น เป็นทุนที่มีเยอะที่สุดนะแล้วก็มีเงินทุนเยอะที่สุดนักเรียนไทยมีโอกาสที่จะไปได้ไปเยอะที่สุดนะอันนี้หมายถึงรุ่น senior นิดหนึ่งนะแต่ถ้าในเอเชียของเราครับก็มีแทบทุกประเทศครับอย่างสิงคโปร์ที่ผมยกตัวอย่างช่วงแรกไปเรียนมปลาย
พี่ ผมขอฟันธงเลย ให้พี่สมเกียรติดูเลยฟันธงนิดนึง เราจะเลือกไปยุโรปหรือในเอเชียดีอ่าสมมุติเอาสองเอาคำถามง่ายๆนี่แหละ
ครับมันก็แล้วแต่ว่าเราเรามองภาพในอนาคตอย่างไรบางคนก็
อ๋อครับครับ
มองภาพว่าจะต้องมีภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะ
ครับ
เราก็ไปแถวไต้หวันนะไปแถวสิงคโปร์นะไปแถวจีนหรือจะไปญี่ปุ่นก็จะได้ภาษาญี่ปุ่นด้วยนะแต่บางคนที่ต้องการความเป็นอินเตอร์ขนาดแท้นะผมผมก็แนะนำว่าไปยุโรปไปอเมริกา หลายคนมองมองข้ามแคนาดา แคนาดานี่ก็น่าสนใจ
ครับ
อาจจะมีทุนระดับมหาลัยไม่ไม่มีทุนรัฐบาลนะแคนาดา
ครับ
แต่เขามีข้อได้เปรียบตรงที่ว่าเขามี work permit ให้สามปี
ครับพี่
หลังจากที่เรียนจบ หมายถึงว่าไปเอาทุนคืน
ครับงั้นเดี๋ยวถ้าเกิดมีคำถามอาจจะต่อกับพี่สมเกียรติหลังไมค์ได้นะฮะน้องๆมีคำถามหรือพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันต่อครับมาที่น้องพึ่งนิดนึงครับเวลาใกล้หมดนิดนึงขอโทษโทษด้วยพี่พึ่ง ฝากอะไรทิ้งท้ายกับน้องๆที่ตอนนี้อยากจะได้ทุนเรียนต่อบ้างครับ
คืออยากให้กำลังใจน้องนะคะ แล้วก็คือพี่ต้องเล่า background ว่ามัธยมเนี่ยพี่เป็นเด็กหลังห้อง ทุกเทอมจะมีครูจะเขียน description บอกว่า ชวนเพื่อนคุยนั่นนี่โน่นตลอดเวลา ไม่เคยคิดว่าจะมาถึงจุดนี้ค่ะ น้องเหมือนกับแต่เพราะความพยายามแล้วก็คือการไปที่ถูกต้องอะค่ะ แล้วก็คือเปิดโอกาสให้ตัวเองสม่ำเสมออะค่ะแล้วพยายามจนไปถึงมาแล้วก็ทุกคนมีโอกาสได้เท่าๆกันนะคะ
ครับต้องขอบคุณมากนะครับพี่พึ่งนะครับภาวินีสุทธิวิริยะนะครับขอเสียงปรบมือพี่พึ่งด้วยครับนะฮะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้พี่ตุ้ยสุดท้ายแล้วกันฮะพี่สมเกียรติทิ้งท้ายนิดนึงครับ
เรื่องเรื่องทุนผมอยากจะบอกว่า ทุกคนมีโอกาสนะครับ อย่าอย่าละความพยายามพี่ตุ้ยเคยยกตัวอย่าง บางคนนะครับไปตามงานการศึกษา Education Fair นะโอ้เอาโบชัวมาเป็นกระตักเลยนะครับ เขาสมัครโอ้ขยันสมัครมากผิดหวังครับซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนล่าสุดก็ได้ทุนไปที่เนเธอร์แลนด์นะครับเป็นเรียนเป็นนักเรียนทุนของเนเธอร์แลนด์ประสบความสำเร็จที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคน อย่าหมดกำลังใจครับให้พยายามโดยเฉพาะถ้าเราไม่ได้ปีนี้ถือว่าอีกหนึ่งปีข้างหน้านั้น เป็นเวลาเตรียมตัวนะครับ อ่านคุณสมบัติที่เขาต้องการให้ขาดครับว่าเขาต้องการอะไร แล้วเราทำให้เรามีคุณสมบัติตามที่เขาต้องการครับ ไม่ต้องเรียนเก่งมากครับ แต่มีกิจกรรมหรือมีประสบการณ์ในการทำงานมีประสบการณ์ในการใครที่ยังไม่เคยไป exchange หรือว่า internship อย่างพี่น้ำพึ่งนะถ้าน้องๆยังมีโอกาสที่จะเรียนก็หาโอกาสนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ที่สอดคล้องกับที่เราวางแผนในอนาคต เราจะไปเรียนปริญญาตรีในสาขาอะไร หากิจกรรมที่มันสอดคล้องกัน จะไปเรียนระดับปโทปเอกในสาขาอะไรทำกิจกรรมที่สอดคล้องกัน ที่เราสามารถมาเขียนเป็นโปรไฟล์ในการสมัครทุนได้นะทุกคนมีโอกาสครับ อย่าอย่าประเมินตัวเองต่ำครับ
ครับ ครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับต้องขอบคุณนะครับพี่สมเกียรติเทียนทองบรรณาธิการเว็บไซต์ Inter Scholarship ครับขอเสียงปรบมือพี่สมเกียรติด้วยครับนะฮะขอบคุณนะครับพี่ตุ้ยครับทิ้งท้ายกับน้องนิดนึงครับ
ครับ ทิ้งท้ายพี่มีข่าวดีเรื่องทุนมาฝากนะครับตอนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำลังรับน้องที่จบม หก หรือว่าปวชนะครับเข้าเข้าเรียนทั้งทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะหมื่นอัตรานะครับเข้าเรียนเป็นเป็นตำรวจเป็นเป็นนักเรียนพลตำรวจก่อนนะครับอันนี้
ครับ ครับ
เก้าพันห้าร้อย ผู้หญิงรับประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ คน
ครับ
นะครับก็เป็นจบแล้วก็บรรจุให้เป็นตำรวจเลยนะครับแล้วก็อีกทุนหนึ่งของตำรวจนี่เริ่มรับ สิบ เมษายนนะครับอีกทุนหนึ่งเป็นทุนทันตสาธารณสุขจบมาก็บรรจุให้ทำงานในโรงพยาบาลใกล้บ้าน
ครับ พี่อย่างนี้คือว่าที่ไหนมีทุนก็โทรหาพี่เลยเหรอ
ประมาณนั้นผมจะเกาะติดเขาตลอดนะฮะเหมือน
อ๋อครับ
เหมือนมีวิญญาณไปเกาะ
คืออันนี้อันนี้นี่เขายังไม่ประกาศเลยเขาต้องมาพี่ก่อน
ยังไม่ประกาศนะผมผมไปแอบไป้เอามาก่อนนะครับทันตสาธารณสุขรับรับแล้วนะครับเปิดรับถึง
โอ ครับ
ยี่สิบ เมษายนนี้นะครับแล้วก็ของม.รังสิตถึง สามสิบ เมษายนนะครับศรีปทุมก็เปิดรับอยู่หมายกรุงเทพให้ทุนเรียนโทถึงเอกสามสิบเอ็ดทุน
มอเลยนะพี่
กรุงเทพครับมหาลัยกรุงเทพนะมหาลัยกรุงเทพ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ธุรกิจบัณฑิตก็เปิดรับอยู่ เอ ไอ ที นะครับเปิดเปิดให้ทุนพระราชทานอยู่นะครับกำลังเปิดรับเหมือนกันนะครับก็ทั้งหมดเข้าไปดูได้ที่
ครับ
อี เอ็น เอ็น ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับมีทั้งหมดที่จะเป็นคนโพสต์ทุกวันเลยนะครับตั้งแต่เช้ายันดึกนะฮะ
นะครับ อ๋อครับ ครับ
ก็ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะครับทุนเป็นเรื่องง่ายๆอย่าไป คิดว่ามันเป็นเรื่องยากนะครับทุกคนมีโอกาสได้ทั้งหมด
ครับ ครับต้องขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่ศักดิ์ระพีวดีศิลป์พี่ตุ้ยครับขอบคุณมากครับพี่ตุ้ยครับนะฮะและวันนี้นะครับผมขอส่งเวทีตรงนี้แล้วก็ขอให้คนน้องๆทุกคนมีโอกาสได้ทุนมีโอกาสได้เรียนในสิ่งที่ชอบที่ใช่นะครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณมากครับทุกท่านครับขอบคุณครับขอบคุณครับ